สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางช่องคนบ้านไร่ของเราก็จะมาทำการสาธิตการปลูกนะคะ มันหวานนะคะ หลังจากที่นะคะ มีเพื่อนๆนะคะ มาขอรายละเอียดเกี่ยวกับการปลูกมันหวานนะคะ เราจะเริ่มต้นในที่ การเลือกนะคะ การเลือกยอด การเลือกยอดสำหรับการไปปลูกนะคะ เห็นไหมคะ มีรากด้วยยิ่งดีนะคะราก เดี๋ยวทำการตัดนะคะ ประมาณ 30 เซนติเมตรหรือ 1 ไม้บรรทัดนะคะ เราก็จะทำการตัดใบนะคะ ตัดใบออก ให้เหลือไม่มากขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะ วิธีการปลูก นะคะ นี่มันเป็นมันม่วง สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ คือเตรียมยอดพันธุ์นะคะ กับมูลสัตว์ นะคะ หรือขี้วัวนั่นเองนะคะ ปลูกระหว่างร่องยางเห็นไหมคะ ร่องยาง เพื่อจะให้มันคลุมหญ้าด้วยนะคะ หลังจากที่นะคะที่เรา ขุด ทำเป็นร่องแล้วนะคะ ระหว่าง ยางนะคะ ต้นยางสองต้นนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำเอา มูลสัตว์นะคะ โรยลงไป ทำเป็นร่องนะคะ ปลูกที่แรกนี่ให้ใส่มูลสัตว์ก่อนนะคะ หลังจากนั้น พอปลูกมันหวานลงไปแล้วให้มันฟื้นตัวได้ ค่อยใส่ ปุ๋ยนะคะ สูตร 15 15 15 นะคะ หรือว่าเลขข้างหน้าอย่างเดียวก็ได้ อย่างเช่น 21 0 0 0 หรือว่าจะเป็น สูตรเสมอคือ 15 15 ก็ได้นะคะ แล้วแต่ โรยมูลสัตว์ลงไปนะคะ ให้ทั่วเลย แล้วก็ทำการกลบนะคะ กลบดิน มันจะอยู่ร่องกลาง แหวกร่องกลางนะคะ ทำการกลบเลยค่ะทีนี้ กลบดินลงไป เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็เหลือแต่ยอดมันนะคะ ผสมนะคะ คลุกเคล้าให้ดินกับมูลสัตว์ผสมกันนะคะ แล้วก็จะแหวกอีกรอบ ที่แรกไม่ต้องกลบก็ได้นะคะ ทีนี้มาทำการวางนะคะ มาทำการวางยอดมันหวานนะคะ ให้แนวนอนอย่างนี้นะคะ เพราะว่าหัวมันนี่จะลงนะคะ เห็นไหมคะ เป็นราก รากออกตรงไหนนะคะ มันจะมีหัวตรงนั้นนะคะ นี่นะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ วางลงไปเลย ให้แนวนอนแนวราบนะคะ แล้วก็กลบดิน แค่นี้เสร็จเรียบร้อย ต่อไป ให้ห่างกันนะคะ อาจจะวัดเป็นคืบสองคืบก็ได้ค่ะ อันนี้คือ ยอดมันหวานที่เราปลูกไปแล้วนะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ มันจะฟื้นตัวอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นมันหวานนะคะ มันหวานที่เราทำการปลูกไปแล้วประมาณเกือบจะเข้า 3 อาทิตย์นะคะ ต้นขนาดนี้นะคะ เราแนะนำให้ใส่ปุ๋ยได้ จะใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 หรือสูตรเสมอนะคะ บำรุงต้นบำรุงใบนะคะ เริ่มจะบำรุงรากนะคะ ให้ไปดูนะคะ นี่คือปลูกนะคะ ช่วงระยะเวลาเดียวกัน ใส่ปุ๋ยก็ไม่ยากนะคะ ใส่ปุ๋ยก็ไม่ยากนะ วันนี้ไม่ได้เอาปุ๋ยมาค่ะ แล้วก็ทำการขุดนะคะหาจอบหาเสียมก็ได้หรือใช้มือก็ได้นะคะ ถ้าสะดวกทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็หว่านปุ๋ยหรือใส่ปุ๋ยลงไปแล้วก็กลบนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องเยอะ ปุ๋ยก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้สมมติว่าเป็นปุ๋ยนะคะ สมมติว่าดินนี้เป็นปุ๋ย ก็กลบนะคะ ลงไปนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะคะใส่ปุ๋ยเคมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ใส่สูตร15 15 15สูตรเสมอ ครั้งเดียวเลยนะคะ มันก็จะลงรากนะคะ เป็นหัวนะคะ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนก็ถอนได้แล้วนะคะ ถ้าปล่อยไว้นานกว่านั้นก็คือแมงนะคะ จะมีแมลงมาเจาะลงหัวเลยก็เรียกว่าขี้เมานะคะอาจจะมีขี้เมาได้ ก็ปล่อยไปนะคะ สิ้นสุดแล้วนะคะ ตั้งแต่กระบวนการการปลูกมันหวานนะคะ การทำร่องการปลูกแล้วก็โตขนาดไหนถึงใส่ปุ๋ยได้นะคะ อย่าลืมกด ไลค์นะคะ กดแชร์กดติดตามนะคะ ทางช่องคนบ้านไร่ชายทุ่งนะคะ คนบ้านไร่นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ